เราจะมาจำให้แม่นกันเลยค่ะว่า adverb และ adjective เนี่ยที่มาออกข้อสอบบ่อยๆเป็นยังไงบ้างกฎข้อแรกนะลูกหนูจำไว้เลยว่าส่วนมากแล้วเนี่ยนะฮะเวลาหนูทำ adverb เนี่ยเขามักจะเอา adjective ไปบวก ly ลูกมันจะกลายเป็น adverb ลูก adj คือ adjective เนาะ adjective ถ้าบวก ly จะกลายเป็น adverb นะฮะเราไปดูกฎข้อแรกนะลูกนะกฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านะลูก adverb เนี่ยมักจะเติม ly ร้อยละประมาณ 80%นะลูกมักจะเติม ly และถ้ามันลงท้ายด้วย y ให้หนูเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly อ่ะเราไปดูตัวแรกเนาะอันที่หนึ่งลูก angry ก็จะเป็นอะไรฮะ angrily หนูก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติมอะไรลูก ly ความหมายเหมือนเดิมลูก angry แปลว่าอะไรคะเด็กๆโกรธเพราะ angry คืออะไรอย่างเกรี้ยวกราดอย่างโกรธเกรี้ยวถูกไหมนะฮะอ่ะต่อไปลูกนะฮะ anxious เป็นอะไรลูก anxiously นะฮะ anxious แปลว่ากังวลลูกต่อไป bad ลูกเด็กๆ bad badly เออเก่งมากลูกนะ badly ต่อไป gentle อุ้ย gentle เป็นอะไร ตัด e ออกก่อนนะ เป็นอะไรลูก gently ต่อไปลูก jealous แปลว่า jealous jealous แปลว่าอิจฉาลูกใช่แล้วเป็น G อะไรลูก jealously นะฮะต่อไปลูก nervous คือประหม่าเนาะนะฮะก็จะเป็นอะไรลูก nervously นะฮะกฎต่อไปบอกว่าไงดูซิ adverb ที่เปลี่ยนรูปไปเลยก็คือ good จาก good เป็นอะไรรู้ปะเดา good เป็นถ้า good เป็น best เป็น adjective อยู่ แต่คุณต้องการ adverb W ขึ้นหน้า บอกว่าฉันพูดดีมากเลยบอกว่าไง I speak good I speak well well เก่งมากเห็นไหมอ่ะดูนะ good ต้องเปลี่ยนเป็น well ลูก best ไม่ได้ผิดนะเนี่ยแต่ว่า best เนี่ยมันใช้กับขั้นสูงสุดถูกไหมขั้นสูงสุดนะฮะต่อไปลูกอันนี้ดอกจันนะลูกทั้ง adjective และ adverb เนี่ยลูกมันเป็นรูปเดียวกัน รูปเดียวกันคือมันไม่เปลี่ยนรูปอะเด็กๆ fast ก็เป็น fast ลูกไม่มี fastly นะฮะเด็กๆอีกคำหนึ่งลูกคือคำว่า hard hard ตัวนี้ก็เป็น hard ตัวเดิม แต่บางคนบอกว่าครูต่องแต่งขาหนูเคยเจอ hardly hardly เป็น adverb ถูกต้อง hardly เป็น adverb แต่ความหมายเปลี่ยนทันทีลูกถ้าเกิดใช้เป็น hardly แปลว่าแทบจะไม่คือหนูนานๆจะทำมันทีหนึ่งอะแต่ถ้า hard ตัวนี้ที่เป็นตัวเดิมเนี่ยมันจะมีความหมายว่ายากหนักแข็งลูก The board is hard บอร์ดนี้แข็งมากเลยนะฮะประมาณนี้นะลดมา